1 นาทีกับกปถ.
ช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางโดยใช้บริการขนส่งสาธารณะมากขึ้น เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ลดลง ความต้องการในการเดินทางจึงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นกรมการขนส่งทางบก มีแผนอำนวยความสะดวกและปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2566 ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2566ด้านการอำนวยความสะดวกให้สำนักงานขนส่งจังหวัด ประสานผู้ประกอบการขนส่งในพื้นที่ จัดเตรียมรถโดยสารประจำทาง และรถเสริมให้เพียงพอกับความต้องการเดินทางของประชาชน ทั้งเที่ยวไปและเที่ยวกลับ เพื่อไม่ให้มีผู้โดยสารตกค้างที่สถานี ด้านความปลอดภัย ตรวจความพร้อมและให้คำแนะนำการตรวจสภาพรถ และการเตรียมความพร้อมพนักงานขับรถ ณ สถานประกอบการของผู้ประกอบการขนส่งรถโดยสารสาธารณะทั่วประเทศทั้งนี้พนักงานขับรถทุกคนต้องพร้อมสำหรับการให้บริการด้วยความปลอดภัย มีใบอนุญาตขับรถที่ถูกต้อง และปริมาณแอลกอฮอล์ในลมหายใจต้องเป็น 0 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ชั่วโมงการขับรถไม่เกินที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม